อ๋อที่เทศบาล
ก็ต้องเอาไปเทศบาลหนึ่งเพราะว่าไปแข่งพร้อมกันสองทีมอะไรเงี้ยนะครับเขาได้เช่ารถไปคันเดียว
มาตรฐานไว้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงจริง ๆ ทีมก็อยากมาแข่งเทพนะ เพราะว่าสะดวกดีนะครับเขามากันแล้วก็เป็นกลาง ก็เป็นเรื่องที่ดีความจริงก็ออสเตรเลียจะเข้ามามากกว่านี้นะ แต่ไม่ไหวรับไม่ไหว <laughs> แค่สี่
การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพรายการเอสโคล่าไทยแลนด์ลีกประจำปี 2022 นะครับ ถึงวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ จัดแข่งขันกรุงเทพ อาคารกีฬานิมิบุตรกรมพละศึกษากรุงเทพ MTC Hall The Mall ร้อยแล้วนะครับ ได้ อันดับทีมดังต่อไปนี้นะครับ ประเภทที่พิษณุโลก VC อันดับที่ 3 สโมสร Diamond Food Fire Chef Air Force อันดับที่ยากุโซราชมงคลธัญบุรีสมุทรปราการ VC และอันดับที่ 8 สโมสรพยัคฆ์เซนเซดีแล้วก็กิตติทัศน์นะครับ อันดับที่2ตำแหน่งที่ 2 คือแก้วนะครับตำแหน่งที่ 4 เซตยอดเยี่ยมเป็นสลานจิตนะครับ ตำแหน่งที่ 5 ตัวรับอิสระยอดเยี่ยม ตำแหน่งที่ 7 ผู้ทำคะแนนสูงสุดยอดเยี่ยมคือกิติทัศน์นุวัฒน์ดีนะครับและอันดับที่ 8 สโมสรสวนกุหลาบนนท์ VC รายชื่อนักกีฬาเล่นระดับอาชีพนะครับ ก็ทำให้มี ผู้เล่นในการ3ตบกลางหน้ายอดเยี่ยมทิชากรบุญเลิศและชิตพรกำลังมาก
มี สนามพร้อมนะครับ แต่ว่าก็ต้องได้มาตรฐานนะ ฮะคือก็ดีแล้วก็เรตติ้งก็ดีเขาก็มีความพอใจนะครับกับ การ เมษายนของทุกปีนะครับ ซึ่งปกติเราก็จะใช้เดือนมีนาคมเนี่ยข้อบังคับการประชุม ปี 2559 ก็จะเป็นเรื่องที่ทางประธานแจ้งให้ที่ประชุมวาระการประชุม เพราะฉะนั้นก็ยังไม่มี เรื่องของการเลือกตั้งคณะกรรมการทั้งที่สำคัญก็คือเรื่องของการ ให้ที่ประชุมได้อนุมัติ งบดุลนะครับประจำปีดำเนินการไปตามวาระนะครับ ในส่วนของการประชุมองค์ประชุมนะครับ ในการนะครับ มี วันนี้มีมาลงทะเบียนเข้าร่วมประชุมทั้งหมด 31 ในเรื่องของ งบประมาณนะครับที่มีปัญหาอยู่ต่อเนื่องมาอย่างในนานาชาตินะครับ ซึ่งก็ประสบความสำเร็จผล 2 ก็คุณสุทินทองประภัยครับ ผู้ช่วยปฏิบัติงาน กองทะเบียนสมาคมกีฬาสำนักกฎหมายการกีฬาแห่งประเทศไทยเช่นเดียวกัน ท่านก็นะครับจากปีที่แล้วนะครับ ได้มีการแต่งตั้งเพิ่มเติมนะครับด้วยนะครับ คิดว่าทุกคนคงรู้จักอยู่แล้วนะครับชายหาดนะครับท่านเป็น ปัจจุบันเดิมเนี่ยท่านก็เคยเรื่องสองวาระแล้วนะครับ ก็เลยท่านก็ขอลาออกจากการเป็นอุปนายกนะครับ ปัจจุบันเนี่ยท่าน อาจารย์พจน์ได้พ้นวาระนะครับ แล้วก็ในส่วนของกระทรวงศึกษาก็ยังมีสถาบันการศึกษาที่ส่งเข้าร่วมการแข่งขันรายการต่างๆ ปัจจุบันท่านเป็นอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับเพิ่งได้ลามาโดยตลอดโดยเฉพาะที่สงขลาวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ เราก็เลยเชิญท่านมาเป็นกรรมการสามัญประจำปี 2564 ครับ เราประชุมกันเมื่อปี รายงานการประชุม มี หรือที่ประชุมรับรองนะครับ ถ้ามีอะไรเชิญครับเชิญครับ
ขออนุญาตค่ะ จากการกีฬาแห่งประเทศไทย
4 5 3 9 หน้าด้วยกันนะครับ
นับภาษาอังกฤษมาได้ครับ
กันทำเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้ว รวมทั้งสโมสรสมาชิก แล้วก็พัฒนาศักยภาพของนักกีฬาของเราเนี่ยให้สูงขึ้นนะจะเห็นได้ว่า
วาระสำคัญเลยที่ในการประชุมครั้งนี้นอกจากการแต่งตั้งเลขาแล้วมีอะไร
ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องของ อนุมัติงบดุลนะครับ ซึ่งเป็น รายการที่เป็นข้อตามข้อบังคับนะครับ งบดุลของสมาคม ซึ่งปีนี้ โดยภาพรวมงบดุลเราก็ยังมีความคล่องตัวนะครับ ถึงแม้ว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ใช้งบประมาณจากที่เราเก็บสะสมไว้เนี่ยไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ แต่โดยที่ปีนี้เราก็เริ่มมีผู้สนับสนุนได้กลับมาสนับสนุนเรามากขึ้นและรวมทั้งทางกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยก็ยังให้การสนับสนุนดูแลเราเป็นอย่างดีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้การดำเนินกิจกรรมในปีนี้นะครับ ซึ่งก็มีกิจกรรมมากขึ้นนะครับ ต้องใช้งบประมาณมากขึ้นเนี่ยเราก็เชื่อมั่นว่าเราสามารถที่จะ ดำเนินกิจกรรมของเราไปได้ตามแผนปฏิบัติงานประจำปีนะครับ ทั้งการแข่งขันภายในประเทศรุ่นอายุต่างๆ ทั้งในเรื่องของการส่งการแข่งขันไปต่างประเทศและทั้งในระดับอาเซียนระดับเอเชีย และก็ในระดับนานาชาติระดับโลกนะครับ ตรงนี้ก็ ยังมีความคล่องตัวอยู่ และก็เชื่อมั่นว่าหลังจากนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด ผ่านพ้นไปเนี่ยผู้สนับสนุนต่างๆที่ได้ขอ ยก หรือว่าระงับการสนับสนุนชั่วคราว ก็คงจะกลับมาสนับสนุนพวกเราต่อไปนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งก็ในเรื่องของก็เป็นเรื่องของการมารับทราบถึงแผนประจำปี 66 นะครับ ซึ่งในปีนี้เนี่ยก็มีการ จัดการแข่งขันทั้งภายในและก็ภายนอกนี่ค่อนข้างมากนะครับโดยเฉพาะทีมหญิงนะครับทีมในร่มหญิงเราทั้งเอเชียนเกมทั้งซีเกมทั้ง VNL แล้วก็คัดโอลิมปิกนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็เป็น เรื่องที่เราจะต้องมีความสำคัญในการเตรียมทีมให้ดีนะครับทีมหญิงนะครับเพราะว่าทีมหญิงเนี่ยก็เป็นความหวังนะครับที่ในรายการต่างๆไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของการที่จะได้โอกาสอะไรนะครับความหวังส่วนหนึ่งก็คือเป็นความมุ่งมั่นตั้งใจของแฟนวอลเลย์บอลนะครับที่อยากจะเห็นทีมหญิงได้ สร้างชื่อเสียงนะครับเราก็พยายามนะครับที่จะทำให้ทีมหญิงเนี่ยแล้วก็ทีมรวมทั้งทีมอื่นๆด้วยเนี่ยครับให้ได้ทีมที่ดีที่สุดนะครับเพื่อจะได้สร้างความสุขเหมือนกับที่ได้สร้างความสุขให้กับคนไทยมาช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะครับก็จะพยายามนะครับทำให้ดีที่สุดในทุกแมตช์ของการแข่งขันนะครับโดยเฉพาะแมตช์ระดับนานาชาติในส่วนอื่นๆเนี่ยก็คงปีนี้เป็นการประชุมทั่วๆไปนะครับยังไม่มีการเลือกตั้งนายกสมาคมกรรมการบริหารก็ยังไม่หมดวาระก็เป็นการประชุมทั่วๆไปจะเป็นส่วนใหญ่ครับ ก็ในขณะนี้เนี่ยถ้าพูดถึงการเตรียมทีมนะครับก็มุ่งไปที่ซีเกมก่อนนะครับเพราะว่าจะถึงซีเกมแล้วก็จะเตรียมทีมทั้งในร่มและก็ชายหาดทั้งผู้ชายและก็ผู้หญิงนะครับผู้ชายปีที่แล้วเราช่วงที่ผ่านมาเนี่ยซีเกมครั้งที่ผ่านมาเราไม่ได้เหรียญอะไรซึ่งก็เราได้มอบเป็นนโยบายชัดเจนกับผู้ฝึกสอนนะครับว่าปีนี้ต้องได้เหรียญนะครับอย่างน้อยๆก็ต้องทองแดงเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็เราก็หวังลึกๆว่าเราก็ยังมีโอกาสกลับมา ถึงรอบชิงได้ซึ่งเราก็ได้โชคดีที่ทางสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้ส่งมิสเตอร์ปาร์คนะครับซึ่งก็เป็นนักกีฬาทีมชาติ ของเกาหลีอดีตนะครับแล้วก็เป็นโค้ชต่างระดับนานาชาติมาหลายประเทศด้วยกันเนี่ยได้เข้ามาช่วยพัฒนาทีมวอลเลย์บอลในร่มชายเรานะครับซึ่งก็ได้ทำหน้าที่มาตั้งแต่ กลางเดือนมีนาคมแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็จะทำหน้าที่ต่อไปแล้วก็จะรับผิดชอบดูในภาพรวมของซีเกมครั้งนี้เป็นรายการแรกด้วยเนี่ยก็เชื่อว่าทีมเราน่าจะดีขึ้นนะครับจากการที่ได้ ดูการฝึกซ้อมมาระยะหนึ่งเนี่ยก็ทีมก็ดีขึ้นทุกคนก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจเราก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจสำหรับทีมหญิงเราก็ยืนยันครับที่จะส่งทีมที่ดีที่สุดไปนะครับเพราะว่าตรงนี้ก็เป็นแมตช์ของศักดิ์ศรีของประเทศในภูมิภาคนี้นะครับเราก็จะส่งทีมที่ดีที่สุดไปแล้วก็เราก็เชื่อมั่นว่าทีมหญิงเราคงจะสามารถป้องกันแชมป์ได้ส่วนในเรื่องของชายหาดผู้หญิงเราก็ยังมีความมั่นใจว่าเราจะป้องกันแชมป์ได้นะครับในส่วนของทีมชายเราก็คงต้องยังเป็นรองอินโดนีเซียอยู่บ้างแต่เราก็ใช้ความพยายามครับช่วงที่ผ่านมาเราก็ มีการพัฒนาที่ดีขึ้นและในขณะนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติก็ส่งอดีตนักกีฬาวอลเลย์บอล ชายหาดทีมชาติของบราซิลนะครับมาช่วยพัฒนาทีมหญิงทีมชายเรานะครับทีมชายเราเพราะฉะนั้นก็เชื่อว่าน่าที่จะได้ช่วยพัฒนาทีมชาย ขึ้นมาได้ระดับหนึ่งแล้วก็เราก็ยังหวังลึกๆนะครับว่าเราอย่างน้อยๆเราก็ต้องได้เข้าชิงนะครับได้เข้าชิงและอย่างน้อยก็ต้องได้เหรียญเงินสำหรับทีมชายครับ
ค่ะในส่วนของ VNL ประเทศไทยได้กลับมาเป็นเจ้าภาพแล้วหลังจากหายไป 2-3 ปีแล้ว
ก็สำหรับ VNL ปีนี้เนี่ยนะครับมันก็ คงค่อนข้างที่จะขลุกขลักนิดนึงนะครับความจริงสมาคมเองเราก็ได้เสนอตัวเป็นเจ้าภาพแต่ว่าด้วย การตัดสินใจของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาตินะครับก็ให้World Volleyball Volleyball World เนี่ยนะครับซึ่งทำหน้าที่ในการดูแลเรื่องจัด VNL เนี่ยมาดีลตรงหรือว่าประสานตรงกับ ทางภาคเอกชนในประเทศเราก็คือว่าไม่ได้ให้สมาคมเป็นเจ้าภาพนะครับก็ทาง Volleyball World ก็เข้ามาเป็นเจ้าภาพเองโดยดีลกับภาคของธุรกิจเอกชนในบ้านเราเพราะฉะนั้นปีนี้สมาคมไม่ได้ถือว่าไม่ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพได้แต่เป็นผู้สนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นการเตรียมการต่างๆก็เป็นเรื่องของทาง Volleyball World เป็นผู้ดำเนินการนะครับเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ ยังไม่ได้รายละเอียดอะไรเท่าไหร่นะครับเราก็เป็นเพียงผู้สนับสนุน ก็ การสถานที่เนี่ยตอนนี้ก็ชัดเจนว่าจัดที่อินดอร์สเตเดียมแน่นอนนะครับ ทีมก็ต่างๆก็ชัดเจนอยู่แล้วนะครับทีมที่มาร่วมการแข่งขันก็เหลือแต่หลายคนก็ถามว่าแล้วจะขายบัตรกันเมื่อไหร่จำหน่ายบัตรกันเมื่อไหร่หรือว่า จะราคาเท่าไหร่อะไรเนี่ยตอนนี้เราก็ยังไม่มีรายละเอียดนะครับก็เรียนว่าเราก็คงต้องติดตามสมาคมเองก็ต้องติดตามเหมือนกันนะครับเรา ก็ได้แต่ติดตามคุยกับทาง Volleyball World อยู่นะครับว่าเขาจะเอาอย่างไงเราก็เรียนว่าปีนี้ก็ยังขลุกขลักอยู่ สำหรับในปีต่อๆไปเนี่ยเราก็พยายามครับจะทำความเข้าใจกับทางFIVB แล้วก็ทาง Volleyball World นะครับว่า ถ้าสะดวกที่สุดเนี่ยควรจะให้สมาคม นะครับ รับเป็นเจ้าภาพเพื่อเราก็จะมีการสนับสนุนงบประมาณจากรัฐภาครัฐได้นะฮะหรือว่าการเตรียมการต่างๆเราก็สามารถที่จะดำเนินการได้เราทำได้ดีอยู่แล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้อง สมาคมถือว่าเราก็เป็นมืออาชีพนะครับเราสามารถทำได้แล้วเราจัดการแข่งขันมาทุกอย่างก็เรียบร้อยดีทุกอย่างอยู่แล้วก็ปีหน้าก็อาจจะสมาคมเขาอาจจะให้สมาคมกลับมาจัดอีกก็ได้นะครับจัดเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมาก็คงจะ ปัญหาต่างๆก็คงจะไม่ขลุกขลักเหมือนปีนี้นะครับปีนี้เราคงต้องรอดูว่าทาง Volleyball World นะครับเขาจะตกลงในรายละเอียดของเขาอย่างไรนะครับเราคงไม่สามารถให้ข้อมูลที่ ชัดเจนได้นะ
เชิญค่ะ
ก็ต้องขอบคุณท่านนายกครับ ท่านสมพรใช้บางอย่างนะครับนายกสมาคม กีฬาวอลเลย์บอลไทยแล้วก็ อาจารย์ชลิต วงศ์ประเสริฐนะครับ ก็ ท่านได้กรุณา ทาบทามให้ไปคุย ให้ไปเป็นเลขานะครับตอนแรกผมก็ ถามว่าทำไมถึงต้องเป็นผม อะไรเงี้ยครับ ก็รู้สึกภูมิใจนะครับและเป็นเกียรติ ที่ท่านผู้ใหญ่ในสมาคม ให้ความไว้วางใจ ให้เขารับตำแหน่ง เลขาธิการสมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับ ก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ได้มีแนวทางหรือว่ามอบหมายอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
แนวทางที่ได้รับมอบหมายแล้วครับตอนนี้ก็ เอกสารนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเอกสารแล้วก็เป็นทางอีเมลของ ทางสมาคมครับต้องศึกษาให้เยอะครับ
มีโอกาสที่ภรรยากิฟจะเข้ามาช่วยเหลืออะไรไหมคะ
ก็อาจจะเป็นช่วยรอบนอกครับไม่ได้เข้ามา ทำหน้าที่ในตรงนี้ทำหน้าที่อาจจะเป็นผมมากกว่าแต่อาจจะเป็นช่วยรอบนอกอะไรอย่างเงี้ยครับคอยให้กำลังใจอะไรเงี้ยครับ ใช่